ที่ได้จัดร่วมกับแบรนด์ลับแลนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราได้เกียรติอย่างมากนะที่แบรนด์ลับแลเขาแบบเฮ้ยเดินเข้ามาพี่คะแบบอยากจัดอะงานนี้นะคะวันนี้
อยากให้เห็นคุณค่าของความเป็น ภูษาพรรณนะครับผมเลย เสนอศรีพงษ์ว่าเราอยากจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ในทุกๆปี
มีภาคไม่ได้นะคะ มีการประกวดนางงามที่ไหน ก็จะต้องมีเขาคนนั้นทั่วประเทศไทยล่าสุดก็คือภาคเหนือนี่คือเป็นของเขาหมดแล้วนะคะ กับคุณพงษ์พัฒน์ทองดอนแอร์ผู้บริหารร้านมงกุฎอุตรดิตถ์ค่ะ ชุดนะเอกลักษณ์ตัดใหม่ทุกงานนะคะ ลองดูได้เลยนะคะมีการประกวดนางงามที่ไหน ชุดจะต้องมาเต็มและวันนี้ก็คือขนนกหมดไปกี่ตัวไม่รู้แล้วนะคะวันนี้นะคะ ไปแล้วนะคะสำหรับรอบแรกของเรานะคะเป็นการโชว์ความงามนะคะ แล้วก็ได้แสดงทัศนคติเกี่ยวกับการนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากน้องจูนนะคะ พันนภัสสการะนะคะ เป็นมิสสีพงของเราด้วย แล้วก็เป็น URU Freshie Girl 2024 นะคะ คนต่อไปเลยค่ะน้อง สุระ66 ค่ะ และอีกคนหนึ่งนะคะ น้องจิตาภาทรัพย์ประทุมค่ะนางนพมาศคุ้มตะเภาจังหวัดอุตรดิตถ์ 2566 ค่ะ วันนี้ได้เกียรติจาก 4 คนนี้มาช่วยเชิญรางวัลของเราในวันนี้นะคะ โอเค น้องชัปเปอร์นะคะ ต้องบอกว่าสมตำแหน่งนะคะ เพราะว่าน้องสามารถสื่อสารได้หน้าสวย by ร้านมงกุฎอุตรดิตถ์ได้แก่ หมายเลข 3 ค่ะ นางสาวตีมาพรทองเจริญ หรือน้องน้ำอิงค่ะ หมายเลข 7 ค่ะ นางสาวเบญจมาศคำใสหรือน้องพลอยใสค่ะ และคนสุดท้ายคนที่5คนที่5ได้แก่หมายเลขอะไรดีคะ เสียงเงียบมากเลยหมายเลขอะไรดีคะ ได้แก่หมายเลข3ค่ะน้องนายอินที่มาพรทองเจริญนะคะและนี่คือชมหน้า5คนสุดท้ายในการแข่งขัน ทิพเทพีภูษาพันธ์นะคะขอขอบคุณน้องๆนะคะด้านหลังที่ร่วมประกวดกับเรานะคะขอเชิญไปพักผ่อนบนด้านหลังเวทีแล้วก็ ได้แรงบันดาลใจมาจากนะคะผ้าล้านนาซึ่งเป็นผ้าของลับแลของเราด้วยนะคะมงกุฎนี้นะคะประดับไปด้วยนะคะพลอยสีแดงและพลอยสีเหลืองนะคะตัดกับเพชรนะคะมีความสวยงามหรูหรานะคะซึ่งจะเหมาะกับ สาวงามที่จะได้รับในวันนี้แล้วก็เข้ากับธีมงานของเราด้วยนะคะนั่นก็คือลายผ้ามาดูใกล้ๆนะคะเราจะเห็นว่าสวยงามมากนะคะเป็นการเลือกสีที่ลงตัวเลยทีเดียวนะคะ ตัวเรือนเป็นสีเงินนะคะแซมด้วยนะคะพลอยสีแดงนะคะแล้วก็ประดับด้วยนะคะพลอยสีเหลืองตรงกลางนะคะถือว่าเป็นความงามที่ลงตัวมากเลยนะคะและที่งามไปกว่านั้นก็คือชุดของเจ้าของร้านนั่นเองค่ะนะคะอีกนิดนึงคือบินแล้วนะคะจะสามารถบินได้แล้วนะคะ เป๊ะมากนะคะถ่ายภาพ หมายเลข1ค่ะนางสาวรัตติกรอากาศหรือน้องชอปเปอร์นะคะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ น้องจูนของเรานะคะมิสศรีพงษ์ของเรานะคะขึ้นเป็นคน นะคะและรางวัลรองชนะเลิศอันดับ3ได้แก่ หมายเลข8ค่ะนางสาวอโนมาทุมประดิษฐ์หรือน้องสาค่ะ และรางวัลที่3ได้แก่หมายเลข3ค่ะนางสาวธีรพรทองเจริญหรือน้องน้ำอิงค่ะ ตำนานนะคะเราจะไม่แย่งซีนเขาแล้วกันเดี๋ยวลงไปเวทีให้นะ ที่บอกว่าเป็นตำนานเพราะอะไรรู้ไหมคะหมายเลข7คือรองมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์อุตรดิตถ์ 2524 และหมายเลข5คือรองมิสแกรนด์อุตรดิตถ์ 2024 เช่นเดียวกันวันนี้เขามาปะกันที่เวทีเทพีภูษาพันธ์ของเราและใครจะได้มงกุฎของเราในวันนี้นะคะจับมือค่ะ ขออนุญาตกองเชียร์นะคะช่วยเชียร์บิวให้มันมันที่สุดนะคะเอาละ และผู้ที่ได้รับรางวัลเทพีภูษาพันธ์ครั้งที่1ได้แก่ หมายเลขอะไรดีคะ หมายเลขอะไรดี และเทพีภูษาพันธ์ครั้งที่1ได้แก่ หมายเลขอะไรดี ประเด็นคือหาไม่เจอนะคะหาโพยไม่เจอทำไงดีหมายเลขอะไรดีคะขออีกรอบ ได้แก่หมายเลข5ค่ะ และหมายเลข7ก็ถือว่าเป็นรองอันดับหนึ่งนะคะลำดับต่อไปนะคะขออนุญาต ต้องย่อนิดนึงนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับเทพีภูษาพันธ์ของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ เท่านั้นเองนะคะท่านคณะกรรมการก็ได้ตัดสินออกมานะคะอย่างยุติธรรมและโปร่งใสที่สุดนะ